พี่ชายฉันหวังเจ้าลุยคนขี้แพ้นั่นในที่สุดก็ใกล้ตายสักทีฉันจะไปเก็บศพเขาเดี๋ยวนี้ พอเขาเสียชีวิตไปฉันก็จะได้เป็นทายาทคนเดียวของกลุ่มหวังแล้วนี่
คุณหวาง รอคุณได้เป็นทายาทเมื่อไหร่ อย่าลืมสัญญาที่ให้ โปรโมตฉันเป็นดาราเด็ดนะ
นางฟ้าตัวน้อยอยู่ที่การแสดงนะ
ต๊ะเอ๋ว
อาหารมาถึงเมื่อไหร่
อีกนิดพี่น้องให้ฉันสามนาทีรถพังกลางทางแล้ว
เร็วๆสิ
มีเงินดีจริงๆ ฉันเมื่อไรจะได้รวยแบบนี้บ้างนะ ถ้ามีเงินจะได้แต่งงานกับโอวี่ชิง
เด็กน้อยน่าสงสารนี่มาจากไหนก็มาขวางรถพี่ทำไม
อวี่ชิง เธอนี่เองอวี่ชิงอวี่ชิงออกมาดิอวี่ชิงเฉิงวี่ชิงเธอลงมาดีๆอวี่ชิง เฉิงวี่ชิง
เจอชาวเธอมาทำอะไรที่นี่
พ่อ เธอน่ะหรือคือที่คบกับบัววี่ชิงมาแปดปีเต่าสีเขียว
ใช่แล้วค่ะ คุณหวาง คนที่เลียนี่มาแปดปี แม้แต่มือยังไม่ได้จับ เจ้าโสภารักตลบนั่น ร่างกายของฉันยังสงวนไว้ให้คุณตลอด
โซฟารักอะไรกัน วีชิงเออไม่ใช่คบกันมาแปดปีเหรอ ฉันไม่ได้ทำงานทั้งวันทั้งคืนหาเงินให้เธอเหรอให้เธอถ่ายละคร ทำไมถึงนอกใจฉัน
นอกใจเธอแล้วไง แปดปีที่แล้ว ฉันก็อยู่กับคุณหวางแล้ว ในใจมีแต่เขาเท่านั้น ส่วนเธอน่ะ ถ้าไม่ใช่เพื่อสนองความชอบของคุณหวาง ที่ชอบแย่งแฟนคนอื่น คิดว่าฉันจะรักเธอเหรอ ใส่หัวไปดิ
หอ เป็นเต่าสีเขียวมาแปดปี ยังไม่รู้ตัวอีก ส่วนพี่นี่ ชอบแย่งแฟนคนอื่น วันนี้พี่อารมณ์ดี ก่อนพี่จะโมโหรีบเพ่นไป
ฉันจะหาแก
ตู้นี่
แกเป็นอะไรก็ไม่รู้ก็
มาด้วยมาด้วยวันนี้ฉันจะบนสะพานนี้ให้เขามองดูอย่างหมดหนทางฉันจะเล่นแผนกับแฟนเขา
อ่าช่างเถอะ อ่า ฉันเดี๋ยวนี้
ไอ้เด็กส่งอาหารจะทำอะไรฉันได้
โยนลงแม่น้ำ ทิ้งลงแม่น้ำซะ ทิ้งลงน้ำไป ไอเด็กส่งข้าว เอามันทิ้งแม่น้ำ
วางเจ๋อไคเฉิงอยู่ชิง ถ้ามีชัดนะ ฉันจะให้พวกมันคู่รักน่ารักๆนี่ ทุกทงมันกว่าตาย ฉันไม่ตายจมน้ำแล้วหรอ นี่ที่ไหน ฉันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
คุณหนูใหญ่นี่พูดอะไรอยู่ ทั่วทั้งซีหงซื่อ ใครกล้าทำแบบนั้นกับท่าน
เธอเรียกฉันว่าอะไรนะ
คุณหวางหนูใหญ่ไงคะ ท่านคือทายาทตระกูลหวาง ราชวงศ์เศรษฐีซีหงซื่อ
ฉันกลับมาเกิดใหม่ในแปดปีที่แล้ว พี่ชายศัตรูตัวเอง
ฉันเดินทางข้ามเวลามาเป็นหวางเจ๋ารุยทายาทตระกูลหวาง เมื่อฟ้าประทานโอกาสนี้มาท่านจะไม่ยอมเสีย ทรัพย์สมบัติของตระกูลนี้จะต้องเป็นของฉัน ส่วนหวางเจ๋อไข่เฉิงอยู่ชิงคู่นี้ ความเจ็บปวดที่พวกนายทำฉันจะคืนให้หมด
พวกเธอออกไปก่อน ฉันมีเรื่องคุยกับคุณหนูใหญ่ เป็นการส่วนตัว
ชาติก่อนฉันจำได้ว่าหวางเจ๋อรวยถูกทอดล่วงเกินแม่เลี้ยงตัวเอง จนเสียสิทธิ์สืบทอด
เจ๋อรุ่ย มา
แม่เลี้ยงขอเชิญท่านดื่ม ต่อไปในบริษัทช่วยดูแลน้องชายด้วย
ได้
ดื่มเหล้านี่ให้หมด
แม่เลี้ยงดื่มไม่เป็น อย่าล้อเล่นนะ ถ้าไม่ชอบ จะไปเปลี่ยนให้ใหม่
ระวังเจ้าลุยถอยไป ฉันเป็นแม่เลี้ยงเธอนะ
เฉินซือยา เธอเป็นแค่ยิ่งอื่นของพ่อฉัน ที่ยังเรียกว่าแม่เลี้ยงจะเรียกว่าป้าสาวนะ ไม่ให้เกียรติเธอเลย แกเป็นใครมา
ปล่อยฉันนะ
นั่นคือราชวงศ์วังทายาทสายเลือดแท้ ให้แกได้ดื่มนะ ก็แค่ให้เกียรติ
ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะปล่อยมือฉันไป ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้
เฉินซื่อหยา เธอทุ่มได้สุดจริงๆนี่ แค่เพื่อให้ลูกชายขี้แพ้ที่ไร้ความสามารถได้เป็นทายาทน่ะจนตัวเธอเองยัง ทิ้งได้เลยเนี่ยนะ
ชาตินี้ พวกแกหมดโอกาสแล้ว ทั้งชีวิตพวกแกและกลุ่มหวัง
ทั้งหมดจะเป็นของฉันเฮาเฮา
เจ้าตัวน้อยน่ารัก แกทำอะไรกับแม่ฉัน แกกล้าทำไม่ดีมีร้ายแม่ฉัน ฉันจะไปบอกพ่อให้
หวงเจ้าไข่ใครให้สิทธิ์เธอมาพูดกับฉันแบบนี้ ฉันทำตัวไม่ดีกับเธอ มองแม่ตัวเองสิ สภาพแบบนั้นนะใครกันแน่ที่เป็นฝ่ายไม่ดี
ร้อน ร้อนจัง
หวงเจ๋อหลุย แกกล้าปล่อยยามาให้แม่ฉัน
แค่ขยับนิ้วหน่อย ก็มีคนนับไม่ถ้วน อยากขึ้นเตียงฉัน คิดว่าแม่แกเป็นเทพธิดาเหรอ ฉันจะสนใจเธอเหรอ พอดีเลย โดนผู้หญิงคนนั้น ยั่วให้โมโหเต็มที
ใช้เธอดับร้อนแล้วกัน
ท่านชายโปรดปล่อยฉัน
น้องเล็กน่ารัก
เธอไม่ได้อยากสหามนะอะฮึม มายาอะไรต่อหน้าฉัน
ฉันจะตั้งเธอเป็นเลขาประจำตัว ให้ปีละหนึ่งศูนย์ภายในสามเดือนจะทำให้เธอดังระดับซุปเปอร์สตาร์เป็นคนของฉันไหม
ราชินีวงการบันเทิง
หวงเจ๋อหลุย ใจดำอะไรนะอ่ะอยู่ชิงเป็นคนของฉัน จริงอย่าเชื่อมันนะ มันแค่หลอกเธอ
ท่านชายน้อย เราแค่ไม่ได้สนิทกันขนาดนั้น ตอนนี้ฉันเป็นคนของท่านชายใหญ่แล้ว เธอช่วยวางตัวให้สมฐานะหน่อย
เห็นไหมล่ะหล่อนบอกว่าตัวเองเป็นผู้หญิงของฉัน
แกยังมัวอยู่ที่นี่ทำไม รีบๆเก็บของนี้ไปซะ
อยากเห็นข้าล้อเล่นกับผู้หญิงของแกเหรอ ใช่หรือเปล่า
จะดูเจ้าแสวังเจ้ารุย ฉันจะอ้าแก
แกอยากให้ฉันตายเหรอ แกยังไม่ระดับนั้นหรอก
กล้ามาโบยในเขตของข้า คนมาเร็ว ท่านชายใหญ่ จับเจ้าหนูคนนี้ให้อยู่หมัดข้าจะให้มันมองดูด้วยตาเองว่าข้าเล่นกับผู้หญิงของมันยังไง
ให้มันมองดูด้วยตาตัวเอง ว่าข้าเสือกแฟนมันยังไง
อะ ข้าฉัน
ไม่ใช่แกต้องตายไม่รู้ตัวแน่ หวังเจ๋อรุย